สวัสดีครับนี่เราอยู่ภูเขียวนะฮะ ภูเขียวอยู่ที่ชัยภูมินะครับ นี่ นะครับวันนี้มา ส่งเครื่องปั่นไฟนะครับพร้อม จูนระบบเสียงนะครับ นะครับบรรยากาศ เลยครับ งานตะเนียดครับค่ายค่ายมาแล้วครับค่ายมาแล้ว
เดี๋ยวรอกับแก้มนะคะ
โอ้เลี้ยงดีรีวะ นะครับ
รอกุ้งแช่ค่ะ
<laughs> กุ้งแช่น้ำปลานะครับ กำลังสิมาพี่เพิ่นว่า เอาเบิ่งก่อนครับ ว่าทีมงานเฮ็ดอีหยังแน่นี่ นี่นะครับ ดังบ่เนาะมื้อนี้เนาะดังบ่เนาะ
น่าสิดังครับโบทมาแล้ว
<laughs>
โบทมาแล้วอุ่นใจครับ
นี่ โค้งนี่หัวตาเชื่อมมือเช้าแม่นบ่ครับ
แมนครับมันลื้อใหม่ทำไมครับ
โอ้ย
<laughs>
อันนี้ของเก่าแม่นบ่ครับ
ของเก่าครับแมนครับ
นี่ของเก่า จาก หกล้อย้ายมาเป็นสี่ล้อครับ นี่ นี่ครับขึ้นรถเลย นะครับ นี่กำลังประกอบครับ มือแรงดังแท้ครับ ว่าดังผมก็ไม่ได้กลับบ้านเลย อืม
ตีห้าค่อยกลับอ่ะ
โอ้ <laughs> นี่ครับกำลังเร่งครับกำลังเร่ง มีของ เดี๋ยว หมดแล้วหมดแล้วฮะ นี่มีฮอนนะอันนี้เอาคืนป่ะครับ
<laughs> ขึ้นครับ
โอ้เห็นหมดไงครับสองอันเลย นี่ครับข้างหน้าเสียวไว้ใช้ครับ
อ่า
เอาไว้นี่ครับ
คุณพูดว่าตรงไหนดีครับ
นี่นี่เอาเชื่อมอีกข้างหนึ่งเอาว่างไว้นี่สองอัน
ครับ ได้ครับ
สองข้าง ไว้ต่ำๆนี่ก็ได้
ครับ
ให้มันสัวหูพวกที่เต้นอยู่ข้างหน้า เปิดทีเดียวเขาแล่นหนีเลย
เดี๋ยวช่าง ช่างตี้ตัดต่อจัดให้ครับ <laughs> ช่างตี้จัดตัดต่อเหรอ
ในตู้เบสครับ
ตัดต่อไม่พอซื้อสื่อ
เบสเทอร์โบครับ เทอร์โบแปดใบนะครับ ส่วนเครื่องก็เดี๋ยวจะคอยเบิ้งครับตอนเรียนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่เย็นเท่าไหร่
น้ำอยู่ไหน
นะครับ กำลังอุ่นๆนะเดี๋ยวเดิน นี่เสียงกลางนะครับเดี๋ยวตอนคืนจะถ่ายไม่เห็นนะ กำลังเชื่อมอยู่ นะครับ รอแป๊บหนึ่ง เราเดินผ่าเข้าไปครับ เดินผ่าเข้าไป นี่ครับอันนี้อันเก้าครับใส่แบบลากนะครับ มานี้เกี่ยวเขาแล้วก็สิ โอ้ ทางทางนี้ได้เฮ็ดหน้าอยู่บ่ครับ
เฮ็ดครับ
โอ้เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดนาครับเฮ็ด
ผมว่าแม่นเฮ็ดอ้อย
ทั้งนาทั้งไรอ้อยครับผม
ตอนกลับมาเห็นแต่ไรอ้อยบักหลายเลย
ครับ
นี่
นาอยู่ไกลอยู่ครับ
เพิ่นก็เดี๋ยวรถไปไถนาครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยดูต่อภาคค่ำครับ เอาลืมลืมครับ เอามาเสาะหาเบิ้งเครื่องครับ นี่ครับ นี่ตูดแหลมนะครับ นี่ตูดแหลม น่าจะแหลมเสริมฮะนี่มิกนะครับ มิก แล้วก็คอร์สนะฮะ นี่เลยวันนี้เราจะทำคอร์ส ดี บี Mark นะฮะนี่ นี่นะ อ่ะเดี๋ยวมีเสียงแน่นอนครับวันนี้ โอ้หลังคา สิมีตู้หลังป่ะพี่ ตู้ตู้หลังสิมีป่ะครับ
มีแต่เบียดไปหน้าครับแปดไป
ยังไม่ได้เบียดไปนานนะตู้หลังไอ้สิมีแต่เชียงกลางใบเดียวนะครับ โอ้ อ่ะ โอเคเอาหมู่ผมไปเซฟ นะครับ เป็นเป็นรถแห่แล้วครับ หลังจากที่ทำมาทั้งวันนะครับ อันนี้เป็น ขุมพลังครับ
ถ้าพรุ่งนี้นะทันโบทบอกวันนี้
เฮ้ เอารถเลี้ยวแล้วครับ สายลำโพง สายลำโพงยาวโพดด้วยครับ ให้ให้
ครับ
ให้ตัดทิ้งด้วยครับ
ครับ
เอาให้ใส่สั้นที่สุดว่ามันบ่ดังครับ ว่ามันสิบ่ดัง
ตัดเหลือจากเมตรครับ
เอ่อสั้นที่สุดเลยครับ
สั่นเท่าไหร่แห่งดี
แม่นนะ เพราะว่ารถแห่มันบ่คือเครื่องตั้งมันมัน ค่อนข้างใช้พลังหน่อยหนึ่งครับ เอาเดินน้องเข้าเลยสร้าง เดินน้องเข้ามาเลย
เอาเลยเนาะ
นี่ เอาตั้งคาควอดไปถาเลย
มาพันเตือน
นี่ครับนี่เครื่องนะฮะ
เชียงเลย
นี่ ก็ดูดีครับดูดี สวยงาม จักใบครับ หกเจ็ดแปดแปดใบ
มือครับแปดไป มือนี่เอาไว้มันเร็วกัน
เบสแปดใบนะฮะ
อ๋อนี่
เทอร์โบ
ใกล้กันแท้
อัน
นะครับ
แหลม แหลมครับยังว่าท่านได้ใส่เนี่ย
มันเป็นอย่างไรครับใส่ที่หลัง
มันเป็นอย่างบอหรือเราต้องใส่ไปเลยแหลม
ก็ใส่ไปน้ำเฮ็ดไปน้ำก็ได้ครับ
ครับ
ต่อสายเราเขาจะมาใส่เหลี่ยมที่หลังกันเลย
นะ ไอแหลมแหลมแหลมไอตัวนั้นที่พี่
อันนี้เอามาแปลงจ้ะ
อ๋ออ๋อต่อยมันต่างกัน
ตั้งไว้
วางไว้ก่อนเลย
เอาบ่เอานั่นมาให้พี่ดิ เอาปอกไก่
เนี่ย
ป่ะตัวยิงมืออาชีพเลยเนาะผมนะ
เบิ่งครับมืออาชีพปอกสายนะครับ
มืออาชีพซะเนาะผม
อะอนุชาครับนี่อันนี้งมซาวครับงมซาว
นี่ อ่า อาชีพเข้า
รถแห่น้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่สร้างสร้างไฟครับจบจบไฟมาโดยเฉพาะนะครับ <laughs> เนี่ยเบิ่งเทคนิคครับเบิ่งเทคนิคไอ้เพิ่นรถ
บ่มี
เอาบอกเคล็ดลับนะเคล็ดลับนะ
เก็บรับหักอย่างเดียวครับ
อ่าอย่างเดียว
ใส่กำลังอย่างเดียวครับ
หวดบ่ออกเด้ครับหวดยากนะ
โอ้ใส่กำลังอย่างเดียวกำลังอย่างเดียว
กำลังอย่างเดียวเลย
กันไทยนี่หวดออกอยู่คันบ่ได้ไทยนี่บ่ออกแท้
ขาว ขาวขาวบวกเด้อ
ไปอย่างไรเด้เนาะ
ขาวบวกเด้อบัดเนี่ย
เอาบวกไอ้เอา
ต่อเลย
อันใดล่ะแรมมาฮ้อนนะ
ฮ้อนนะฮ้อน
ไอ้ที่เดีครับ
เป็นอีแรม
ไอ้ที่หนาร้ายอยู่เปอร์เซ็นต์อะไร
หน้าร้ายดิ
พี่บอกให้เอารถแห่มาจอดไหมรถแห่น้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่น
โอ้
โตขึ้นหนูจะเป็นชอช้างอ่ะ
ล้อจ่าเตรียมพร้อมจ่าเตรียม
อืม
อืมทีมงานจัดเต็ม
จะเต็มมิวสิก
ไอ้จุนพร้อมจ่าเตรียม
บ่เอิ้นจ่าเตรียมมาทำ
ไปงานศพมานอกมาสั่น
โอ้
เอาไปเก็บครับเอาไปเก็บเครื่องล้วนเราเนี่ย
เอาไปเก็บเอาไปเก็บปลาปะ
เอาไปเมียนเอาไปเมียน
ขี้เกียม น้อยเฝ้าห้องนอนน้อง
อันนี้มีฮอนด้วยนะครับ
ทุกคืนวันเฝ้าแต่มอง อยากเป็นเจ้าของหัวใจ
มีฮอน
ห้องชิดติดกัน แต่ความสัมพันธ์ห่างไกล อายจ้องมองความเคลื่อนไหว คนดีเป็นปีเป็นเดือน เจ้า บ่สนคนใกล้สายตา ที่ฮักและปรารถนา จริงใจให้ความเป็นเพื่อน จิ้งจกตัวนี้หวังดีร้องทักตักเตือน แต่เธอไม่แค่แช่เชือน เสมือนว่าไม่ได้ยิน
อ่ะเดี๋ยวปิดฮอนให้ฟังครับ
มือหนึ่ง เธอพาชายมาในห้อง แล้วอยู่กันสองต่อสองจนค่ำตะวันตกดิน น้ำตาจิ้งจก ร่วงหล่น
ไอ้ข้างข้างหลังจังใดนี่ครับ โอ้สองทาง สร้างเอาไม้ไปตั้งใช่ปะทางทางพุ่นก็ได้ทางป่ากล้วยพุ่น แล้วก็ยืนถ่ายหั่นล่ะ
ตาไหลยาว ในห้องนวลน้องเสียสาว นอกห้องผู้บ่าวอดสู้ เหมือนดังจิ้งจก โดนหนีบด้วยบานประตู ตัวแบนแต่แต่ติดอยู่ ที่ประตูห้องนอนของนาง มือหนึ่ง เธอพาชายมาในห้อง แล้วอยู่กันสองต่อสอง จนค่ำตะวันตกดิน น้ำตาจึงตก
ไอ้เห็นบ่มีเสียงแหลมบ่ข้างหลัง
พวกเป็นสองครั้งครับ
ฟังอยู่บ่
เขา ไป
อยากอยากเสียงแหลมดังบ่
น้องเสียสาวดอกของผู้บ่าวอดสู้
เอาละครับก็ประมาณนี้ฮะมันมืดแล้วครับนี่ เราทำอยู่ในหมู่บ้านนะฮะ บรรยากาศก็ดีอยู่ครับ แต่ก็เกรงใจนิดหน่อยนะ แหม นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะรถแห่คันนี้เรามาส่งเครื่องปั่นแล้วก็มีการจูนระบบให้ด้วยนะฮะ ในเครื่องปั่นนะฮะใครสนใจสั่งจองไว้หรือว่าใครโอนมาแล้วก็เตรียมตัวรับของนะฮะส่วนใครที่ยังตัดสินใจอยู่ก็ระวังมันหมดนะฮะ ฮะ
ลองสาวแหล่เบิ่งดูครับ
สาวแหลมครับ
ครับ
ไทบ้านสิว่าเฮาบ่นี่ครับ
บ่พวกเขาบ่เปิดแหงเปิดซ้ำนี่นะ
เอาซ้ำนี่ติ
ให้เอาซ้ำนี้
โอ้
ลองเบิ่งนะ
ว่ามันล่องเบิ่งก็ใส่ตึมๆเลยแหล้ว
ครับ ครับ ลองไปตึมๆลองเบิ่งนะ มันเป็นไดเห็น